มรักเป็นปรัชญา
โชคดี
มันคงมีค่าควรคู่ รักพ่อรักแม่ คือกตัญญู ทุกคนรู้อยู่แก่ใจ
จะยากดีหรือมีจนล้วนแต่เป็นคนเหมือนกันโปรดฟังทางนี้ความดีเท่านั้นที่จะสร้างสรรค์สดใส
งี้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 จะแดกกูไหมเนี่ย
เรามีความ
อืม
เหมาะสม เฝ้าชิดชมเชยชื่น ให้มีความสุขทุกวันคืน
กูก็ทนได้เนาะ
ให้ราบรื่นเหลือหลาย
รูปร่างเหมือนยายอาศัยอยู่ ปากเหม็นเหมือนขี้หมูหน้ามน
แปลงได้มาก
หลังก็เป็นเกลือน ฟันก็เหมือนบังโกน
กระเทียมทา
โอ้ย หายตบจังเลย
รักกันรักกัน
หลังเป็นเกลือน ฟันเหมือนบังโกน รูปร่างเหมือนคน เดินคล้ายเป็นใคร
อะไรนะ
เมื่อทุกคน โอ้โห เค เอ ครับ
มึงจะครับทำไมล่ะ
สุภาพไง
โอเคก็พอแล้วร้องให้เหมือนเดิมเลยพี่อะ
ในเมื่อโอเค ทุกคน
จบงานแก้บนกูดบาย
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หมดเวลาทำการ